ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานศพ ในสถานการณ์ โควิด -19 จากที่เห็นภาพโดยรวมทั้งหมด ที่เข้ามาในงานก็จะเห็นการตรวจวัด เทอร์โมสแกน โดยทีมอสม. มีการให้ล้างมือด้วยเจลนะครับก่อนที่จะเข้ามาในงานก็มีการให้คำแนะนำต่างๆทั้งเรื่องห้องน้ำที่รับประทานอาหาร แล้วก็ในเรื่องของการนั่งนะครับซึ่งเป็นจากที่เห็นนี้ก็เป็นการทำงานที่ดีมากก็คือมีการจัดให้นั่งในระยะห่างนะครับมีระยะห่างกันแล้วก็ทุกคนที่มาก็จะสวมแมสสวมหน้ากากทุกคนสถานที่ที่จัด ก็จะเป็นสถานที่ที่โอโถงนะครับมีการระบายอากาศที่ดีมากไม่เป็นที่แออัดนะครับการจัดงานก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสั้นกระทัดรัด นะครับเรื่องของการแจกจ่ายอาหารต่างๆให้กับผู้มาร่วมงานก็ใช้วิธีการให้เป็นแบบห่อนะครับซึ่งไม่ต้องมาทานร่วมกันก็ทำให้โอกาสที่จะสัมผัสเชื้อโอกาสที่จะแพร่เชื้อนั้นก็ลดลงได้
ท้องที่ท้องถิ่นนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในพื้นที่ก็ได้มีการพูดคุยและการ ประชุมเพื่อวางแนวทางแล้วก็หามาตรการในการป้องกันนะครับเพราะว่าคนที่จะมาร่วมงานมาจาก หลายพื้นที่ด้วยกันนะครับสิ่งที่เราทำคือ เทศบาลได้ ออกมาฉีดพ่นนะครับฆ่าเชื้อมาจัดระเบียบนะครับในการที่จะให้ คนที่เข้ามาร่วมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นแกนนำระดับชุมชนพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอสมนะครับก็จะมีการคัดกรองคนเข้าร่วมงานนะครับว่าคนที่เข้าร่วมงานจะต้องใส่แมสทุกคนนะครับแล้วก็มีการคัดกรองอุณหภูมิผู้เข้าร่วมงานนะครับแล้วก็เจลล้างมือแอลกอฮอล์นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมงานทุกคนเลยนะครับ ถือว่ามาตรการตรงนี้เป็นมาตรการที่ ทุกภาคส่วนนะครับได้ตระหนักร่วมกันนะครับว่าในการระบาดในครั้งนี้นะครับ เราจะต้องตระหนักร่วมกันสำหรับคนที่จะเข้ามาร่วมงานนะครับในการที่จะป้องกันนะครับไม่ให้เชื้อโรค โควิด -19 นี้นะครับ สามารถที่จะ แพร่กระจายนะครับไปสู่คนที่มาร่วมงานนี้ได้นะครับ